สำหรับคลิปนี้ก็มาแกะเครื่อง SUND นะครับ รุ่นนี้ เครื่อง 5,500 วัตต์ ระบบ 48 โวลต์ครับ แกะดู IGBT ในฝั่ง MPPT นะครับ ระเบิดเปิดแบบนี้เลย เครื่องนี้เคยผ่านการซ่อมมานะครับ ดู 2 ตัวนี้นะครับ มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ น่าจะไปทั้งหมด แต่ภาค DC to AC ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องรื้อ ถ้าฝั่งนี้ช็อตนะครับ ภาค DC to DC ต้องเสียไปด้วยนะครับ ลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โห เบอร์ที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับ เบอร์นี้นานมาก แต่เบอร์นี้แรงนะครับ HY3810 เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดู HY3810 นะครับ 100 โวลต์ 180 แอมป์ นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ อะไรไม่มีแล้ว มีแต่เบอร์ใหม่ เดี๋ยวตรวจเช็คดูถ้ามันเสียก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่เข้าไปเลย วัดด้วย Component Tester นะครับ ตรวจเช็คดูแล้ว ก็มี IGBT เสีย 4 ตัวล่างนะครับ เป็นภาค MPPT ทำหน้าที่เป็นไดโอดครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ แล้วก็มี IGBT ด้านนี้ 1 ตัวครับ รวมเป็น 5 ตัว แล้วก็ฝั่ง MOSFET นะครับ คาดว่าจะเสียทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ต้องตรวจเช็คอีกที เครื่องนี้เคยผ่านการซ่อมมาแบบโชกโชนนะครับ ดูซีเนอร์ไดโอดนะเปลี่ยนเป็นแบบหลอดแก้วครับ ถามว่าดีไหมดีมากครับ ทนกว่า ตัวเล็กๆเนี่ยครับ แต่ถ้าวงจรมันไม่มีปัญหาใดๆนะครับนะซีเนอร์ไดโอดตัวเล็กก็ ไม่ได้มีผลอะไรครับ ยิ่งดีครับดูแล้วสวย สะอาดตาดีครับ ถ้าใช้แบบนี้มันก็เหมือนจะย้อนยุคไปนิดนึง
ไปแล้ว
ดู character ของ MOSFET นะครับ เป็นเส้นตรงทั้งหมดเลย ถ้าเป็นเส้นตรงก็คือช็อตไปแล้ว
จบ 16 ตัว
ก็คือ ยี่ห้อ SUND นะครับ เขา ได้ออกแบบลายปริ้นมาใหม่ครับนะมีฟิวส์มีขั้วของแบตเตอรี่เป็นแบบขันน็อตนะครับ ที่จริงเป็นวงจรเดียวกันเลยครับ วงจรเหมือนฝาขาว หรือรุ่นทั่วไปนะครับ อาจจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเท่านั้น ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับนะสำหรับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ ไฮบริด SUND ขนาด 5,500 วัตต์ ระบบ 48 โวลต์